วันนี้คนเยอะมากนะครับวันนี้คนประมาณแปดแสนคนพี่น้องเยอะมาก ถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปเนี่ยรูป ขอเงินนะครับ มีเงินแบ่งพันแห่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้อง ขอเสียงแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ปากประแดกนะจ้า จังสีละพี่น้องโชคชะตาฟ้าลิขิตมองนี่จำได้อยู่แค่มาซีซาหาปีที่แล้วพี่น้อง แต่มือนี้มาในรูปแบบไม่แนะนำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วงนี้ชื่อว่าอะไรครับ อะไรนะ อะไรนะ ควยควยเคียวมิวสิกอะไรสักอย่าง อ๋ออ๋อโตเกียวมิวสิก โอ้อ๋อมันเป็นคอนเสิร์ตเด้อพีเด้อคอนเสิร์ตมีหลากหลายหลากสไตล์หมอลอมหมอลำสตริงอินดี้วาไรตี้มีเปิดอ้าวอาจารย์เขาบอกหลายมือนี่เวลาเขาบอกหลายอันโรงพยาบาลก็โทรมาสามเทือที่เทือแล้วเพราะมันเสียงดังก็ลดลงลดลงอยู่ อัน จะให้ลดหลายหลายเด้อตอนนี้เสียงคนเมืองดังก็หมออันนักร้องเลยตอนนี้ เออนักข่อยก็เล่นหลงไปแล้วเพิ่นพาข่อยร้องเพลงอย่างข้างล่างสันดอกเออโอ้ยเอาเงินก่อน เอาพี่น้องเข้าบันนี้อาจารย์เข้าผลงานเพลงยุคเก้าสิบพี่น้อง เมื่อนี้ข่อยตกใจมาซื้อของเซเว่นเพิ่นเดกระมังให้พี่พะนะ กระมังชมพูใหญ่มาก เขาบอกว่าซื้อห้าเก้าเก้าขึ้นไปอะไรเงี้ยช่วงเนี้ยเขามีแบบกระมังให้เหรอ
ถึงวันไหนอ่ะ
ซื้อว่าไหนพี่แล้วแต่
อ่าถึงช่วงยี่สิบสาม
หรออันนี้เขาไม่ได้จ้างนะเขาไม่ได้จ้างรีวิวอยากถ่ายมันน่ารักดีอ่ะ
เออ
ซื้อของเขาห้าเก้าเก้าให้กระมังใหญ่กว่าหน้าเนี่ยนี่เลยจากเซเว่นใช่ไหมเว้ย
เอาไปอาบน้ำร้อน
เอาไปอาบน้ำร้อนเอาไปแช่น้ำนมเพื่อบริจาคสักบาทด้วยแต่ว่า
เออ
ถ่ายลงหนังรักรีวิวเฉยๆใช่
เพิ่นให้ก็ได้ดีใจ เฮ้ยไอ้ดุย เฮ้ย
ใครคือจินตลาตัวจริง
ใครเนี่ย ผู้ใดนี่มานี่ เอาคุณกับแม่ตัวนั้น ผู้ใดเห็นอย่างล่ะ ว้าว จินตลาเต็มเวทีเลยมานี่ ก็ไม่ไปวันฟินแลนด์ เสิร์ฟไปแล้วเสิร์ฟไปแล้ว
นี่ยังจะไม่ยังข่อย
สู้ๆเด้อเท่าเด้อ
ขอบคุณนะที่รักเด้อ ขอบคุณที่มาให้กำลังแรงใจเขา
เจ้าคือจังสมทอดแม่เหรอวะ พ่อแม่พ่อแม่เจ้าวันผู้เด้เจ้าสมทอดแม่อยู่วะนี่ เจ้าคือจังโตคือสมทอดแม่เหรอวะ
ข่อยต้องการใส่สมาธิข่อยจะไม่ยอมเสียสมาธิคนที่ก่อนแบบเจ้า
เออเออสู้ๆเด้อมันหมาเด้อนี่แหละ ไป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  สวัสดีครับเด้อมาที่นี่ เออขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
อย่าลืมเป็นนกสันศิลปินหนุ่มน่ารักน่าชังของทีมงานโตเกียวมิวสิคกับผลงานเพลงฟ้าหัก
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ Dragon Pool Villa จอมเทียนพัทยากันแล้วนะครับผมกีตาร์เองนะครับอยากจะบอกเลยว่าเข้ามาตอนแรกนะครับผมคือโอ้โหดู luxury มากๆครับที่นี่ครับแล้วถ้าใครนะครับที่กำลังมองหานะครับสถานที่ที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ดูเป็นส่วนตัวนะครับ แนะนำที่นี่เลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ
น้องๆก็กำลังเก็บของเข้านะครับผม
ใช่ครับ ที่นี่นะครับอยู่ที่ถนนจอมเทียนพัทยาหนึ่งนะครับผม ทุกคนดู โอ้โห
เงียบเด้อเงียบเด้อ
เด็กๆอยากว่ายน้ำกันมาก พูลวิลล่าใหญ่มากเลยนะครับผมขนาดดีกำลังเหมาะเลยครับผมแล้วก็ยาวด้วยนะครับผม นี่คือภาพครับ ทุกคนอยากเล่นน้ำกันหมดเลย
เอาดูห้องแรกพี่กีตาร์
เดี๋ยวเราไปดูห้องแรกกันเลยดีกว่า ว้าว ทีวีใหญ่มาก เตียงอีกเตียงสองชั้นอีกโอ้โหที่นี่
ดีมาก
เป็นยังไงบ้างครับ ดีสุดๆเลย
แล้วก็นุ่มด้วย
นิ่มมาก
ที่นอนนุ่มเวอร์
ไหนลองกระโดดให้ดูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวจะกระโดดให้ดูนะคะ
หนึ่งสอง การตกแต่งสวยมากเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันครับ ไป
ห้องต่อไปนะครับ
อันนี้ห้องที่สอง ขออนุญาตนะครับ เราไปดูห้องศิลปินกัน
อืม
ห้องนี้ก็ดี
สวัสดีครับ
ศิลปินของเรานะครับ
ทีวีใหญ่มากเป็นยังไงบ้างครับยูริสถานที่พักเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นตะนอนแห้งผมสิบอกให้นะครับผมมื้อนี้ศิลปินไซของนี่เป็นของศิลปินไซเด้อพี่น้องเด้อพี่ก้องพี่กายน้องยูริพี่แน็กแล้วก็พี่เก้งแล้วก็พี่เบนซ์อีกนะครับผมร่วมกันเบิร์ดสุขุสุคนนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ
แล้วมีของอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันโอ้โห ดูดูแบบของเราก่อนโอ้โห ของเตรียมไว้ให้เราได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวเสื้อคลุมต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันครับ
ปกติต้องอยู่ในส้วม ห้องน้ำล็อกเข้าเขา ต่อไปเลยครับผม
ขอโทษ
มา
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันเลยดีกว่าครับผมเป็น living room
ต้องทันเวลา นะครับห้องเยอะมาก
ห้องถัดไปเป็น living room แล้วก็เป็นห้องครัวด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน ว้าว living room กว้างมากๆเลยครับทุกคนกว้างไหมน้องเฟื่อง เฮ้ย กว้างมากนะครับผมแล้วก็ทีวีอุปกรณ์ในการใช้เอ่อให้ความสะดวกต้องว่าอย่างนี้ดีกว่าคือดีมากๆไม่ว่าจะเป็นทีวีโต๊ะพูโซฟาโต๊ะทานข้าวโต๊ะทำเอ่ออาหารแล้วก็เครื่องครัวต่างๆก็มีไว้พร้อมด้วยเหมือนกันนะครับตู้เย็นใหญ่มากนะครับผม ใช่ไหมข้างในก็มีเครื่องดื่มด้วยใช่ไหมครับผมโอเค
ข้างบนนะอันนี้ห้องน้ำข้างล่างครับผม
มาครับตามที่ตั้งมา
นี่
ห้องน้ำข้างล่างก็มีด้วยพี่เบนซ์ดีมากๆเลยนะครับผมต้องบอกว่าการออกแบบนี้คือออกแบบมาให้พร้อมต่อการใช้งาน พร้อมกับ ครอบครัวใหญ่ๆเลยอ่ะทุกคนคือเช่าบ้านแค่หลังเดียวคืออยู่ได้กันเป็นแบบเหมือนทั้งทั้งตระกูลเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันครับห้องสาวๆห้องสาวๆหรือห้องหนุ่มๆทั้งสาวๆแล้วก็หนุ่มๆเหมือนครับเราดูห้องนี้ครับว้าวเตียงใหญ่มากนะครับผมห้องเตียงใหญ่มากๆเฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันไหมพี่เบนซ์
ห้องน้ำก็ใหญ่มาก
ห้องน้ำใหญ่ไหม ห้องน้ำหรือห้องนอน
ห้องน้ำ
ห้องน้ำหรือห้องนอน
พี่น้ำพี่กีจะนอนห้องนี้ไม่ใช่เหรอ
พี่ต้าน่าจะนอนเตียงอย่างนี้ครับผม เฮ้ยมีอ่างจากุชี่ให้ด้วยนะครับฝักบัว
ดูห้องต่อไปทีนี้
นะครับ
เพราะมันนี่เป็นระเบียง
พี่เบนต้องบอกว่าถ้าเป็นห้องนี้นะตรงนี้นะคือวิวดีมากๆเพราะว่า ดูดิ มุมดีมากๆโห ดูน้องเวฟสินั่งรออยู่ข้างล่าง อันนี้คือห้องที่ห้องที่เท่าไหร่แล้วนะหนึ่งสอง living room สามอันนี้ห้องนอนที่สี่นะครับผมแล้วก็จะมีห้องนอนที่ห้าด้วยมาที่ห้องนี้กันเลยครับอันนี้คือต้องบอกว่าห้องสาวๆนะครับผม โอ้
ขอบคุณนะคะสำหรับ
เอาไม่ใช่นี่พักทุกห้องเรื่องนี้
ขอบคุณนะคะสำหรับที่พักดีๆ ให้พวกเราแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกนะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ
ครับ
โอ้ห้องนี้นี่จะดีแล้วก็พิเศษกว่าหน่อยก็คือมีเป็น ที่แต่งตัวนะครับผมโอ้โหมีตู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากใหญ่มากนะครับผมอยู่กันได้หลายคนเลยแล้วก็ ค่อนข้างค่อนข้างออกแบบได้ดี ห้องน้ำก็อันนี้ห้องน้ำก็กว้างนะครับผมดีดีมากๆ ทุกคน นี่ห้องนอนห้องที่สามนะครับผม เตียงนุ่มมากนะครับ แล้วก็ไปที่ห้องสุดท้ายกันเลยพี่เบน
นอนนี่ก็ได้เด้นี่
ตรงนี้ก็ยังได้อีกนะเนี่ย
สะอาด
ขออนุญาตนะครับ ได้ไหม เอ้ขออนุญาตนะครับอ้าวห้องนี้เขานอนกันแล้ว ดูซิ หลับสบายกันมาก ดูหน้าซะก่อน หน้าคนหลับ โอ้โห คิ้วคม <laughs> ปากเป๊ะ ตาเป๊ะมาก กากเพชรวิ้งเต็มที่มาก
คิวเปลี่ยนที่นอนบนบันปัดที่บ้าน
<laughs> ฮายกา
คืออันนี้มันเป็นการเอ่อแบบว่าสมมุติแบบว่านอนหลับสบายมากแบบว่า
แค่เอาหัวลงปั๊บหลับเลย
คือหลับเลยเพราะว่าที่นอนแบบดีมาก
เป็นยังไง
ที่นี่ที่ไหนอะ
ที่นี่ที่ไหน ใครรู้บ้าง
บอหุ่นไหม
อันนี้เป็นที่นอน special นะครับ เป็นที่นอน special ให้กันสำหรับกรณีที่ลูกค้าแบบเยอะมากนะครับผม
ทุกคนคืออยากจะบอกว่าห้องดีมาก
ขอบคุณนะคะ
ดีมาก
ขอบคุณดีมาก
เอันนี้ทำไมไม่ตื่นเลยคนเนี้ยคนเนี้ยทำไมไม่ตื่นเลย
เตียงนุ่มไม่ไหว
เอาน้องกินยาโพลีดอนตัน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณเฮียโอ๊ตนะคะ
โอ้โหขอบคุณเฮียโอ๊ตนะ
เราต้องขอบคุณใครครับพี่กีตาร์วันนี้หมายถึงที่พักชื่อ
เอ่อจอมดาดากอนพูวิลล่าจอมเทียนพัทยาผมนะครับผม ใช่ไหมดีใช่ไหมอยู่ที่ถนนเอ่อ
จอมเทียน
จอมเทียนสายหนึ่งนะครับ ทุกๆคนก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับว่ากว้างขวางมากจริง ๆนะครับ ถ้าใครที่กำลังมองหาที่พักสบายๆแล้วก็มีห้องที่พร้อมนะครับกีตาร์บอกเลยว่าถ้ามากันเป็นครอบครัวที่นี่เหมาะกับคุณมากๆ ลอง search ดูได้เลยนะครับผม